อันนี้คือการแบ่งปัน ถ้าเรามีความสุขเราก็แบ่งปันสองบางอย่างเพื่อน เพื่อนอาจจะไม่มีความรู้ ในเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนมาปรึกษาอันนี้คือการแบ่งปันความสุขเฮาก็แบ่งปันความสุขให้หมู่ ให้หมู่ไปจังซี่จังซี่ไหมคะส่วนในในในส่วนของตัวเราอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร เฮาอาจจะเฮ็ดบ่ได้ดีซ้ำที่เฮาเว้าออกไปแต่เราก็พยายามชี้แนะให้ทุกคนว่า อยู่บนโลกใบนี้นั่น อยู่อย่างให้มีความสุข อยู่อย่างให้เป็นคนดีของสังคมอยู่บนโลกใบนี้ อ่าแล้วถามว่าที่พึ่งทางใจของเราเพื่อนๆเชื่อไหมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยทั้งร้อย ที่พึ่งทางใจของเราก็คือ พุทธศาสนาหลักธรรมะ อ่า หลักธรรมะแต่แม่หน่อยถามว่าทุกคนบนพื้นฐานของทุกคนเนาะค่ะนะธรรมะของเรานี่ก็คือ ถ้าเกี่ยวกับธรรมะเนาะศีลห้า อ่า ศีลห้า ถ้าถามว่าแม่หน่อยทำได้กี่ข้อแม่หน่อยก็ว่าเฮ็ดได้หมดทุกข้อเลยค่ะ แต่ก็จะมีบางข้อที่เราทำไม่ได้ แต่เราก็จะพยายามทำให้ได้ ประมาณนี้ทุกคน แม่หน่อยเชื่อว่าทุกศีลห้าทุกคนอาจจะมีบางข้อที่ทำไม่ได้แม่หน่อยก็เฮ็ดบ่ได้ อ่าแต่ขอให้เป็นคนดีขอให้เป็นคนดีในสังคมขอบคุณนะคะหนึ่ง love like ยี่สิบห้าล้านดวงตา ขอให้เป็นคนดีในสังคม แล้วการมาส่งพลังใจพลังบวกให้กัน เพื่อนๆใช่ไหมว่าการให้กำลังใจกันนี่เป็นดีที่สุด เวลาเราท้อเนาะหมู่มาให้กำลังใจเพื่อนๆใช่ไหมว่ามีความสุขมากอุ๊ยเขาเป็นใครนี่ มาให้กำลังใจเรา ทั้งสี่ไหมคะนี่แหละเขาเรียกว่ามิตรภาพบนโลกโซเชียล เขาเห็นเห็นมันสวยงามค่ะเพื่อนๆเราทำให้สวยงามอ่าเรื่องโซเชียลเนาะเราทำให้สวยงามมันก็สวยงามเลยค่ะ แม่หน่อยจะมองผ่านในสิ่งที่มันไม่สวยงาม อ่ารู้เรารู้ว่าไม่สวยงามแต่เราไม่พูดแต่เราก็มองผ่าน ทุกทุกคนเกิดมาจะไม่สวยงามนะคะเพื่อนๆมันก็จะมีอุปสรรคบ้าง ประมาณหนึ่ง หนึ่งแม่หน่อยเป็นลูกเศร้าให้เศร้าหน้า อ่าแม่หน่อยไม่ได้เกิดมาบนครอบครัวที่ พร้อมทุกอย่าง เกิดเป็นลูกเศร้าให้เศร้าหน้ากระดูกสันหลังของชาติพ่อกับแม่ก็เห็นหน้าเห็นหน้า แม่หน่อยก็เลยรู้ว่า คนเกิดมาบนโลกใบนี้ ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ถึงไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง แต่ให้กำลังใจกันนี่ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆมีแห้งใจ มีแห้งใจยิ่งเวลาเราท้อมีคนให้กำลังใจนี่ มีความสุขมากจริงๆเพื่อนๆนี่แหละเขาเรียกว่ามิตรภาพบนโลกโซเชียล ถามว่าแม่หน่อยขึ้นไลฟ์แต่ละครั้ง แม่หน่อยมีเพื่อนไหม บอค่ะ เพื่อนที่เขาจะมาดูห้องไลฟ์ถามบอกตรงๆเลยว่าไม่มี แต่แม่หน่อยสร้างสร้างบรรยากาศขึ้นมา สร้างบรรยากาศขึ้นมา คืออยากให้ทุกคนได้รู้ว่า ถึงไม่มีเพื่อนแม่หน่อยก็มีความสุข เพราะว่าแม่หน่อยให้กำลังใจตัวเองเสมอ แม่หน่อยทำคลิปมาแม่หน่อย มาทำช่องพี่ยูมาอันนี้หกเดือนเต็มๆถามว่าเวลาขึ้นไลฟ์สดมีเพื่อนเยอะไหมไม่ค่ะ <laughs> แม่หน่อยบอกได้เลยไม่ แต่แม่หน่อยก็มีความพยายามมุ่งมั่นอดทน อย่างน้อยๆล่ะแม่หน่อยเข้ามาห้องเวลาแม่หน่อยขึ้นไลฟ์สด แม่หน่อยก็จะได้มองตัวเองย้อนตัวเองเหมือนกับส่องกระจกว่า หนึ่งได้ฝึกทักษะในการพูด สองได้ฝึกทักษะในการเรากล้าแสดงออก อ่าเราไลฟ์สดเหมือนกระจกส่องเราว่าปรับปรุงบุคลิกภาพปรับปรุงยังไง จะเป็นอย่างนั้นประมาณนั้นแม่หน่อยเอาเรื่องไลฟ์สดมาเป็นปรับปรุงบุคลิกภาพบุคลิกภาพตัวเอง แล้วเอามาปรับปรุงในการพูดการจาว่าเราจะพูดยังไงให้น่าฟังน่ามองอย่างเงี้ย อ่ะเชื่อเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าทุกคนอาจจะ อุ้ยเสียงอย่างนี้ไม่เพราะเสียงอย่างนี้ แม่หน่อยไปมองตัวเองย้อนหลัง ไปมองตัวเองย้อนหลังว่าเออเราพูดออกมาเป็นยังไงทุกคนเชื่อไหมว่าแต่ก่อนแม่หน่อยจะพูดเร็วกว่านี้ อ่ะพูดเร็วพูดพูดแม่หน่อยจะเป็นคนชอบพูดเร็ว แล้วพูดไม่มีจังหวะจะโคน แล้วเวลาพูดก็พูดไปเรื่อยๆคือคือวันนี้ก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆคือพูด ทำไมถึงพูดไปเรื่อยๆเพราะว่าในห้องไลฟ์เราไม่มีการปฏิสัมพันธ์ อ่ะ ในห้องไลฟ์สาเหตุหนึ่งที่ทุกคนพูดไปเรื่อยๆคือในห้องไลฟ์ไม่มีการปฏิสัมพันธ์ ไม่รู้จะไปปฏิสัมพันธ์กับใครถ้าสมมติว่าในห้องไลฟ์มีคนเข้ามาเนาะสมมติว่าสวัสดีค่ะคุณยายเราก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะ แล้วเพื่อนๆก็จะถามว่าทานข้าวหรือยัง ยายยังไม่ได้ทานเลยปุ๊บปุ๊บก็ประมาณนี้นี่คือการมีปฏิสัมพันธ์